สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะมาตอบคำถามนะครับที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถามกันมาหลายรายมากเลยนะครับว่าหอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับ เหมาะแก่การทำช่วงฤดูไหนที่ได้ผลผลิตดีที่สุดนะครับ ตัวหอมพวงเบอร์ยี่สิบนะครับเขาจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับที่เป็นจุดด้อยของเขาเลยนะครับอันนี้เราจะมาพูด ถึงฤดูที่ทำแล้วได้ผลผลิตสูงนะครับ เราสมควรจะทำประมาณ ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาไปนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาเลยเอ้ยสิบห้าพฤศจิกาเลยนะครับไม่เกินสิบห้าธันวานะครับหรืออย่างช้าสุดก็ไม่เกินวันที่สามสิบธันวานะครับ จะไปเก็บเกี่ยวประมาณกุมภา ถ้าใครเก็บเกี่ยวประมาณเดือนกุมภานะครับไม่สิ้นกุมภานะครับผลผลิตค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแต่พอขึ้นมีนาปุ๊บผลผลิตเขาก็จะเริ่มถอยแล้วนะครับคือเป็นช่วงอากาศร้อน เริ่มร้อนเยอะแล้วนะครับอุณหภูมิค่อนข้างสูงตัวนี้จะ มีปัญหา คือออกมาอาจจะเป็นเมล็ดด่างเมล็ดลายได้นะครับอันนี้คือเราต้องป้องกันก่อนข้าวออกนะครับไม่ใช่ข้าวออกแล้วเราถึงเอายาเชื้อรามาป้องกันนะครับต้องป้องกันตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับ คือเก็บเกี่ยวช่วงไม่เกินเดือนมีนานะครับประมาณสิบห้ามีนาถ้าเลยสิบห้ามีนาผลผลิตค่อนข้างจะด้อยนะครับ ถ้าเก็บเกี่ยวภายในเดือนกุมภาผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับ แต่นี้เรามาพูดถึงจุดด้อยนะครับที่เขาออกช่วงเดือนไหนที่มีปัญหามากที่สุดเลยนะครับ คือตั้งแต่พฤษภาไปเลยถ้าข้าวออกช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา อันนี้นะครับ จะมีปัญหาเรื่องฤดูฝนนะครับถ้าข้าวเบอร์ยี่สิบเนี่ยออกช่วงเช้าที่มีฝนตกนะครับถ้าเราไม่ป้องกันนะครับ ฉีกป้องกันเชื้อราเมล็ดด่างเมล็ดลายแล้วก็ปุ๋ยรับท้องรอบสุดท้ายนะครับพยายามอย่าใส่ตัวไนโตรเจนเยอะนะครับ ตัวไนโตรเจนใส่เยอะทำให้ข้าวออกสุดรวงข้าวออกไวจริงแต่ว่าเปาะกับพวกเมล็ดด่างเมล็ดลายนะครับยิ่งทำให้เขา ถ้าข้าวที่เปาะกับโรค เชื้อราตัวนี้อยู่แล้วยิ่งทำให้เปาะใหญ่เลยนะครับทำให้เขาเป็นง่ายขึ้นเราต้องเน้นตัว ท้ายให้สูงนะครับ การฉีกยาบำรุงก็ต้องเน้นตัวท้ายนะครับฮอร์โมนที่บำรุงอย่าใช้ตัวไนโตรเจน แต่เน้นตัวท้ายนะครับเขาจะไม่ค่อยเป็นโรคเมล็ดด่างเมล็ดลายนะครับตัวนี้แล้วก็ ในช่วงเดือน ข้าวออกประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาถ้าข้าวออกช่วงนั้นจะมีปัญหาเรื่องหมอกนะครับอย่าเร่งตัวท้ายนะครับ ฮอร์โมนบำรุงนะครับตัวปุ๋ยยังใส่ได้เหมือนเดิมใช้ตัวเน้นตัวท้ายนะครับ แต่ฮอร์โมนบำรุงอย่าเร่งตัวท้ายให้สูงนะครับจะทำให้เป็นโรคราดอกกระถินนะครับเมล็ดแตก ที่เรียกกันว่าเร่งเยอะเกินไปเพราะข้าวตัวนี้คือเป็นข้าวที่เมล็ดบางช่วงหมอกหนา จะทำให้เปลือกเขานิ่มถ้าเราไปเร่งฮอร์โมนตัวท้ายเขาเยอะทำให้เขาเป็นเมล็ดแตก ก็จะเกิดเป็นโรคราดอกกระถินนะครับอันนี้คือ ปัญหาของเบอร์ยี่สิบนะครับที่จะทำกันก็ดูช่วงระยะเวลากันสักนิดนึง นะครับ คือเหมาะสมที่สุดนะครับที่ทำกัน ให้ออกช่วงเดือนมกรากุมภาครับ จะดีที่สุด ออกมกราไปเกี่ยวกุมภานะครับ หรือออกต้นกุมภาเกี่ยวปลายกุมภานะครับ จะให้ผลผลิตค่อนข้างสูง แต่ช่วงเดือนเดือนอื่นถ้าทำก็คือต้องป้องกันให้ดีนะครับ เขาจะเป็นเชื้อราง่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆ จากลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ